สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูหนิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้ครูหนิงจะมาทบทวนบทเรียนนะคะ ในเรื่องตัวอักษรไทยเหมือนเดิมนะคะ ที่เราจะออกสอบกันนะ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยนำแบบทดสอบนะคะ ที่นักเรียนได้ไปรับมาจากที่โรงเรียนนะคะนำขึ้นมาเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่สรุปความรู้เรื่องตัวอักษรไทยกันเลยนะคะ ให้นักเรียนนำเอกสารนะคะที่ได้รับมาจากที่โรงเรียนนะคะ ขึ้นมาเลยค่ะหยิบวิชาภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะ เอาละค่ะในเรื่องแรกนะคะ ในหน้าแรกนี้เราจะพูดถึงพยัญชนะไทย มีทั้งหมด 44 ตัวเลยนะคะ แล้วก็แบ่งระดับตามเสียงตามระดับเสียงนะคะ ได้ดังนี้คืออักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำนะคะ อักษรสูงก็จะมีอยู่ทั้งหมด 11 ตัวนะ มีตัวอะไรบ้าง ไข่ ขวด ฉิ่ง ฐาน ถุง ผึ้ง ฝา สามสอ หอหีบ หรือ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ฉัน ก็ได้นะคะ ใครมีวิธีท่องจำแบบอื่นๆ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ อักษรกลางผ่านมีทั้งหมด 9 ตัวด้วยกันนะคะ มีตัวอะไรบ้างกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง หรือใช้วิธีการท่องจำว่า ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง อีกครั้งนะคะ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง ซึ่งบางคนก็จะท่องแค่ว่าไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง แต่เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าตัวคำว่าเด็กเนี่ยคือดอเด็กกับดอชฎา ตัวคำว่าตายเนี่ยคือตัวต่อเต่ากับต่อประตักนะคะ ต่อไปอักษรต่ำนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 24 ตัวเนาะ เราก็จะแบ่งเป็นอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่นะคะอักษรต่ำคู่ก็มีทั้งหมด 14 ตัว อักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมด 10 ตัวนะคะ ต่อไปค่ะ สระนะคะ สระในภาษาไทยนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว เช่นคำว่า นะจ๊ะ กิน น้ำแข็ง เยอะ คึก สระเสียงยาว เช่นคำว่า ปลา นาที แยก พืช เที่ยว เด็กๆคะ เด็กๆอย่าลืมนะว่าสระเสียงสั้น การจำก็คือสระเสียงสั้นก็จะอ่านออกเสียงแบบสั้นๆนะคะ สระอะ สระอี สระอุ สระอึ เสียงมันจะสั้นๆเนาะ ต่อไปถ้าเกิดเป็นสระเสียงยาวเราก็จะลากเสียงยาวออกไปอีก สระอา สระอี สระอู สระอือ สระโอ แบบนี้นะคะ วิธีการสังเกตเสียงสั้นกับเสียงยาวนะคะ ต่อไปค่ะมาถึงวรรณยุกต์ไทย วรรณยุกต์ไทยเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็น 4 รูป 5 เสียง ตามระดับเสียงสูงต่ำของคำในภาษาไทยเนาะซึ่งเราก็จะต้องไปเอาอักษร3หมู่เนี่ยมาแยกอีกว่าอักษรสูงผันได้กี่เสียง อักษรกลางกี่เสียง อักษรต่ำกี่เสียงนะคะ คราวนี้เรามารู้เบื้องต้นก่อนว่าวรรณยุกต์ไทยมีทั้งหมด 4 รูป 5 เสียงเรามาดูรูปวรรณยุกต์ รูปวรรณยุกต์ก็ได้แก่ไม้เอก ไม้โท ไม้ตี ไม้จัตวานะคะ ที่เราเรียกว่าไม้นี่แหละเนาะ ไม้เอกเช่นคำว่าไก่ คุณปู่ ท่องเที่ยว จ่ายเงิน เพิ่มเติม พ่อแม่ ไม้โท เช่นคำว่า แก้ม หม้อข้าว น้ำใจ สีน้ำ ม้าลาย จระเข้ ผักบุ้ง ไม้ตี เช่นคำว่า ตุ๊กตา เกี๊ยวปู ก๋วยจั๊บ ตั๊กแตน ตุ๊กแก บ๊วยเค็ม ต่อไปไม้จัตวา เช่นคำว่าก๋วยเตี๋ยว ลูกเต๋า ปลาเก๋า ตั๋วรถไฟ เดี๋ยวเดียว สำหรับตรงรูปวรรณยุกต์เนี่ยนักเรียนจะสามารถเห็นได้ชัดเจนเลยว่าคำคำนั้นเนี่ยใส่ไม้อะไรบ้าง มีรูปวรรณยุกต์อะไรบ้าง ถ้าคำที่ผสมไม้เอกก็จะมีไม้เอกด้านบน ถ้าคำที่ผสมไม้โทก็จะมีไม้โทด้านบน ถ้าคำที่ผสมไม้ตีก็จะมีไม้ตีด้านบน ถ้าคำที่ผสมไม้จัตวาก็จะมีรูปไม้จัตวาอยู่ด้านบนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้นักเรียนจะสังเกตได้ชัดเจนเลยทีเดียว ต่อไปมาเสียงวรรณยุกต์บ้าง อันนี้ก็จะค่อนข้างยากนิดนึง เพราะนักเรียนจะต้องสามารถแยกได้ว่าในอักษร3หมู่เนี่ย อักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำเนี่ย ผันได้กี่เสียง และมีเสียงอะไรบ้างนะคะสำหรับในเบื้องต้นเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูโดยคร่าวๆก่อนนะคะ แต่คราวนี้มีวงเล็บนิดนึงว่าในบางคำเนี่ยจะมีรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกันเนาะ เพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตให้ดี เสียงวรรณยุกต์จะมีอยู่5เสียงคือเสียงอะไรบ้าง เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา ถ้าเป็นเสียงสามัญจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนักเรียนต้องระวังอักษรต่ำเพราะว่าอักษรต่ำเนี่ยมีรูปวรรณยุกต์กับเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกันนะคะ ต่อไปค่ะในการแยกส่วนประกอบของคำอันนี้ก็สิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ นักเรียนจะต้องรู้ว่าส่วนประกอบของคำเนี่ยมีคำว่ามีอะไรบ้างนะคะ มาดูอันแรกเลยค่ะ พยัญชนะต้น พยัญชนะต้นมาจากไหนก็มาจากอักษรสามหมู่นั่นเอง อักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำ วรรณยุกต์นะคะสระเนาะขอโทษนะคะ ไปสระพยัญชนะต้นเสร็จแล้วก็มาสระนะ สระเนี่ยก็จะมีสระเสียงสั้น สระเสียงยาวนะคะ ที่คุณครูได้บอกไปแล้ว ตัวสะกดนะคะก็คือมาตราตัวสะกดนั่นเอง มาตรากง มาตรากลม มาตราเกย มาตราเกลมาตรากด มาตรากล มาตรากก มาตรากบ ถ้าไม่มีตัวสะกดคือมาตรากอกานะคะ ต่อไปวรรณยุกต์คืออะไร วรรณยุกต์ก็คือไม้เอก ไม้โท ไม้จัตวานะคะ หากเป็นเสียงสามัญใส่วรรณยุกต์ไหม ไม่ต้องใส่นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนดูสังเกตดีๆนะ บางทีนักเรียนชอบเอามาเติมผิดเนาะ เวลาคุณครูบอกว่าให้แยกส่วนประกอบของคำ นักเรียนจะไปเอาไม้ไต่คู้มาใส่ ไม้ไต่คู้ใช่วรรณยุกต์ไหม ไม่ใช่นะคะ นักเรียนดูนะ คุณครูกำหนดมาแล้วนะคะ วรรณยุกต์มี4รูปเท่านั้น เท่านั้นคือไม้เอก ไม้โท ไม้ตี และไม้จัตวา ไม้ไต่คู้ไม่ใช่วรรณยุกต์นะคะ ต่อไปค่ะมาดูตัวอย่างการแยกส่วนประกอบของคำค่ะ คุณครูมี2ตัวอย่างนะคะ วันนี้คือแยกเป็นคำที่มีวรรณยุกต์กับคำที่ไม่มีวรรณยุกต์เนาะ มาดูคำแรกก่อนคำว่าหอมนะคะ พยัญชนะต้นคือหอหีบ สระอ ตัวสะกดคือมอม้า วรรณยุกต์มีไหม ไม่มีค่ะ ไม่มี ไม่ต้องใส่ ต่อไปค่ะ มาดูคำว่าแก้ว พยัญชนะต้นคือกอไก่ สระแอ ตัวสะกดวอแหวน วรรณยุกต์ ไม้โท ถ้ามีรูปวรรณยุกต์เติมลงไป ถ้านักเรียนมองด้วยสายตาดูแล้วไม่มีรูปวรรณยุกต์ไม่มีอะไรสักไม้หนึ่งเลย ขีดไว้เฉยๆนะคะ คราวนี้มาดูที่ตัวเลขไทยบ้างเนาะ ตัวเลขไทยก็คือตั้งแต่0ถึง9นะคะ ตั้งแต่0ถึง9เพราะฉะนั้นอันนี้คุณครูอยากฝากนักเรียนนิดนึงคือ นะคะ เวลานักเรียนอ่านตัวเลขนะคะ อ่านตัวเลข บางคนยัง ไปตอบนะคะว่าคำที่ลงท้ายด้วยตัวเลขที่จำนวนที่ลงท้ายด้วยเลข1เนี่ย อ่านเป็นเลข1อ่านอย่างเช่น11อ่านว่า11 21อ่านว่า21อย่างนี้ผิดนะคะ ผิดเนาะตามหลักการอ่านจำนวนนะคะ เลขที่ลงท้ายด้วย1นะคะจำนวนที่ลงท้ายด้วย1ต้องอ่านว่า1เช่น11 21 31 41นะคะ คุณครูฝากไว้ด้วยเนาะตัวเลขไทยมีตั้งแต่0ถึง9นะคะ เอาละค่ะเด็กๆ คราวนี้คุณครูจะเฉลยแบบฝึกหัดเนาะให้เด็กๆเอาแบบทดสอบวิชาภาษาไทยนะคะเอาขึ้นมาเลยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด18 ข้อเนาะแล้วก็มีแบบเติมอีก10 ข้อนะคะ วันนี้คุณหญิงจะขออนุญาต มาเฉลยนะคะมาเฉลยตัวที่เป็นตัวเลือกนะคะ18 ข้อเนาะแล้วที่เหลืออีก10 ข้อครูหนิงขอแยกเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันในวันถัดไปนะคะ วันนี้เอา18 ข้อก่อนนะคะเด็กๆเตรียมงานขึ้นมาเลยค่ะ เอาละค่ะมาดูกันที่ข้อ1เลย พยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัว โอ้โห ง่ายมากเลย อันนี้เพิ่งบอกไปเมื่อตอนแรกเริ่มเข้ามาเลยใช่ไหมคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัวค่ะ โอเค เป็นไงทำได้ไหมลูก ต่อไปค่ะ ข้อที่2กันเลย อักษรสามหมู่มีอะไรบ้างอักษรสามหมู่เพิ่งบอกไปเมื่อกี้นี่เองจำได้ไหมลูก มีอะไรบ้างคะ ข้อคอควายค่ะ คืออักษรสูง อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่3กันเลย ข้อที่3นะคะคำในข้อใดมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงค่ะอักษรสูงมีอะไรบ้างนะจำได้ไหม ไข่ขวดชิงฐานถุงพึ่งฝาสามสอหอหีบดูซิมีอันไหนลูก ข้อกอไก่ค่ะคำว่าผ้าขาวคำว่าผ้าผอพึ่งนะคะ แล้วก็คำว่าขาวเนี่ยขอไข่เป็นพยัญชนะต้นในอักษรสูงค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่4ค่ะคำในข้อใดประสมสระเสียงสั้น สระเสียงสั้นออกเสียงสั้นๆกอไก่นาทีขอไข่ฝึกหัดคอควายดูได้ข้อไหนลูกมีเสียงสั้น ข้อขอไข่ค่ะคำว่าฝึกหัดนั่นเอง ต่อไปค่ะข้อที่5ค่ะคำในข้อใดมีเสียงสระเหมือนคำว่าข้าวต้ม คำไหนลูก ข้อกอไก่แมลง ข้อขอไข่ป่าดง ข้อคอควายมะยม ก่อนอื่นนักเรียนต้องดูก่อนนะคะว่าคำว่าข้าวต้มเนี่ยมีเสียงสระอะไร เสียงสระอะไรลูก เราเห็นรูปสระชัดๆเลยใช่ไหมคะ แต่คำว่าต้มเนี่ยสระอะไรนะนักเรียนลองสะกดในใจดูซิ ข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่นั่นเองนะคะคำว่าป่าดงนะคะ ข้าวสระอาเหมือนกันเลยนะคะแล้วคำว่าต้มสระโอเหมือนคำว่าดงเลยนะคะคำว่าดงก็สระโอเหมือนกัน ต่อไปค่ะวรรณยุกต์ไทยมีกี่รูปกี่เสียงโอ้โหเราเพิ่งเรียนกันไปเมื่อกี้นี่เองกี่รูปคะ4รูปเนาะแล้วก็5เสียงค่ะ คือรูปไม้เอกไม้โทไม้ตีไม้จัตวา4เสียงคือเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตีเสียงจัตวานั่นเองค่ะ ต่อไปกันเลยข้อที่17ค่ะคำในข้อใดไม่มีรูปวรรณยุกต์ไม่มีรูปวรรณยุกต์วรรณยุกต์มีอะไรบ้างนะเมื่อกี้บอกไปมีไม้เอกไม้โทไม้ตีไม้จัตวาเด็กๆดูซิว่าใน3ข้อนี้อันไหนที่ไม่มีไม้ที่ครูพูดนะคะกอไก่เมล็ดพืชขอไข่ขึ้นเสียงคอควายตุ๊กตาอันไหนคะไม่มีรูปวรรณยุกต์ ข้อกอไก่ค่ะคำว่าเมล็ดพืช ต่อไปข้อที่ 8 จำนวนเนี่ยที่คุณครูกำหนดมาเนี่ยนะ อ่านว่าอย่างไร กอไก่ 221 ขอไข่ 221 ขอควาย 220 เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเมื่อกี้คุณครูบอกว่าอะไร คุณครูบอกว่าจำนวนที่ลงท้ายด้วยเลข 1 ให้อ่านว่า 221 ค่ะ ให้ลงท้ายด้วยคำว่าเอ็ดนะคะ ต่อไปข้อ 9 กันเลยค่ะ มาตรากอกามีลักษณะอย่างไร กอไก่มีงองูเป็นตัวสะกด ขอไข่มีมอม้าเป็นตัวสะกด ขอควายไม่มีตัวสะกดค่ะ ข้อคอควายมาตรากอกาไม่มีตัวสะกดเนาะ เอาละค่ะ มาดูข้อต่อไปข้อที่ 10 ค่ะ คำใดอยู่ในมาตรากอกาค่ะกอไก่ตัวใหญ่ ขอไข่วุ่นวาย คอควายหิวข้าว มาตรากอกาเนี่ยคือคำที่ไม่มีตัวสะกดเนาะ เพราะฉะนั้นเด็กๆดูดีๆซิว่าข้อไหนไม่มีตัวสะกดคะ ข้อที่กอไก่ค่ะ ตัวใหญ่ไม่มีตัวสะกดเนาะ คำว่าตัวผสมสระอัว ส่วนคำว่าใหญ่เป็นสระไอนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าค้างคาวอยู่ในมาตราตัวสะกดในข้อใดตามลำดับ ก่อนอื่นนักเรียนหั่นคำว่าค้างคาวออกเป็น2ส่วนก่อนคำว่าค้างกับคำว่าคาวนะคะ เอาละค่ะมาดูซิค้างคาวตัวไหนเป็นตัวสะกดลูก ข้อกอไก่กอมาตรากอกามาตราเกิลขอไข่มาตรากงมาตรากอกาคอควายมาตรากอกามาตราคอควายมาตรากงมาตราเกิลนะคะ มาตราไหนลูกเฉลยข้อที่คอควายค่ะ มาตรากงและมาตราเกิลเด็กๆดูนะคะคำว่าค้างคือตัวงองูคำว่าคาวคือตัววอแหวนนั่นเอง ต่อไปค่ะข้อที่ 12 ค่ะประโยคใดมีคำในมาตรากงมากที่สุดค่ะ เอาละเด็กๆมาดูกันทีละข้อเนาะเวลานักเรียนเจอประโยคดังนี้นะคะ ให้นักเรียนมาวิเคราะห์ตัวเลือกของเราก่อนเนาะว่านับดูให้ดีๆนะคะ ว่ามีมาตรากงเนี่ยอยู่ทั้งหมดกี่คำแล้วเขียนตัวเลขไว้ข้างหลังก็ได้นะคะ เพื่อจะได้ใช้ในการตัดสินใจได้ถูกต้องดูข้อที่ 1 มูลของค้างคาวนำมาทำเป็นปุ๋ยได้ดี มีคำว่าอะไรลูก มีคำว่าค้างกับคำว่าของเนาะสองคำ ต่อไปข้อ 2 ฉันได้รับรางวัลจากคุณยายเพราะตั้งใจเรียน มีคำว่า ราง มีคำว่าตั้งกี่คำคะ2คำเหมือนกัน ข้อที่3วันลอยกระทงจะมีดวงจันทร์เต็มดวง มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่ากระทง มีคำว่าดวง แล้วก็มีดวงข้างล่างตรงนี้อีกดวงหนึ่ง รวมเป็นทั้งหมด3คำเพราะฉะนั้นตอบได้หรือยังลูก อันไหนมากที่สุดคะ อันไหนมากที่สุด เฉลยข้อที่3นั่นเอง ต่อไปค่ะข้อที่13คำในข้อใดมีตัวสะกดเหมือนคำว่าหัวหอม ก่อนอื่นนักเรียนผ่าหัวหอมออกเป็น2ส่วนเหมือนเดิมนะคะ คำว่าหัวมีตัวสะกดไหม ไม่มี คำว่าหอมมีตัวสะกดไหม มี คือตัวมอม้า นักเรียนดูเนาะว่าอันไหนที่มีตัวสะกดและมีมอม้าเป็นตัวสะกด กอไก่แมงมุม ขอไข่สวนส้ม คอควายผ้านวม ข้อไหนคะ ข้อคอควายค่ะ คำว่าผ้านวมนั่นเองเนาะ คำว่าผ้าไม่มีตัวสะกด คำว่านวมมีมอม้าเป็นตัวสะกด ต่อไปค่ะ ข้อที่14 คำว่าต้วมเตี้ยมหมายถึงอะไร คำว่าต้วมเตี้ยม กอไก่สบายใจบันเทิง ขอไข่อาการที่ค่อยๆเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ คอควายเป็นที่พอใจมาก ข้อไหนลูก ต้วมเตี้ยม เอ๊ะ ถ้าเราได้ยินคำว่าต้วมเตี้ยมเราต้องนึกถึงเต่าใช่ไหมคะ และเต่าเคลื่อนไหวเป็นยังไงนะ ข้อขอไข่ค่ะ อาการที่ค่อยๆเคลื่อนไหวอย่างช้าๆนั่นเอง เหมือนเรามักจะพูดว่าเต่าเดินต้วมเตี้ยมนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่15 คำในข้อใดไม่ใช่คำในมาตราเกย กอไก่เฉยเมย ขอไข่เสียใจ ขอควายช่วยด้วย ไม่ใช่นะคะ ย้ำว่าไม่ใช่ ไม่ใช่คำในมาตราเกย คำไหนลูก คำว่าเสียใจนะคะ สระเอีย สระเอียไม่ใช่ตัวยอยักษ์ตัวนี้ไม่ใช่ตัวสะกดเนาะ เป็นสระเอีย เป็นคำมาตรากอกานะคะ ต่อไปค่ะ คำในข้อใดเขียนผิด เด็กๆคะ พอดีคุณครูใบแบบทดสอบที่ให้นักเรียนไปเนาะ คำว่าสบาย นักเรียนของหนูไม่มีสระอะใช่ไหมคะ ให้หนูแก้เป็นสระอะด้วยนะลูกนะ แล้วคราวนี้เรามาดูกัน คำในมาตราเกยข้อใดเขียนผิด ย้ำว่าเขียนผิดนะคะ กอไก่สบาย มีสระอะนะ ขอไข่อภัย คอควายอาศัย ข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่คำว่าสบาย เป็นคำที่เขียนผิดนะคะ เด็กๆอย่าลืมแก้ใส่สระอะให้ครูด้วยเนาะ ถ้าไม่งั้นมันจะถูกหมดทุกข้อ มันจะไม่มีข้อไหนเขียนผิดเลยนะ ต่อไปข้อที่ 17 นะคะคำใดไม่อยู่ในมาตราเกิล กอไก่ข้าวขอไข่สาวขอควายสวยย้ำนะคะว่าไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ในมาตราเกิลนะคะไม่อยู่ในมาตราเกิลคือไม่ใช่มาตราเกิลนั่นเอง ข้อที่คอควายคำว่าสวยมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเนาะไม่ใช่คำในมาตราเกิลนะคะ ต่อไปค่ะข้อสุดท้ายข้อที่ 18 พี่ติ๋วส่งเสียงจุดๆๆเมื่อคุยกับเพื่อนๆเติมคำใดลงในช่องว่างจึงจะถูกต้องคะกอไก่คล่องแคล่วขอไข่เจียวจ้าวคอควายแพรวพราวคำว่าอะไรลูกคุยกันส่งเสียงดังอะไรนะเจียวจ้าวนั่นเองนะคะคือเสียงดังแบบวุ่นวายเยอะแยะเลยแย่งกันคุยก็เรียกเสียงดังเจียวจ้าวนะคะเป็นไงกันคะเด็กๆช้อย18ข้อเด็กๆทำได้ไหมลูกไม่ยากเลยใช่ไหมคะคำตอบก็มีอยู่ในเนื้อหาสรุปแนวข้อสอบไปแล้วนะคะเด็กๆสามารถอ่านแล้วก็ดูได้เลยว่าอันไหนที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะคุณครูจะมาเฉลยอีก10ข้อที่เป็นการเติมคำตอบเนาะ เด็กๆก็ไปอ่านให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ลองทำดูเนาะแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาเฉลยพร้อมกันนะคะสำหรับวันนี้คุณหญิงขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ